สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อยสำหรับเป๊ป กูเดล่าครับเป๊ปก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเตือนเลยแหละเตือนแมนซิตี้ว่าแห้วแชมป์แน่นะครับถ้าหากว่าไม่ชนะสเปอร์ในค่ำคืนนี้ เป๊ป กูเดล่าครับกุนซือหัวใสของแมนซิตี้นะครับออกโรงกระตุ้นลูกทีมว่าจำเป็นต้องเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะเอาให้ได้เลยในคืนนี้ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แมนซิตี้ครับเหลือเกมให้เล่นอีก2นัดเท่านั้นและจำเป็นต้องคว้าชัยชนะเพื่อแซงหน้าอาร์เซนอลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งและลุ้นสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลีก4สมัยติดต่อกัน ทางด้านของเป๊ป กูเดล่าก็มีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเจอกับสเปอร์ในค่ำคืนนี้ครับเป๊ปบอกว่า มันชัดเจนเรามีทางเลือกเดียวเท่านั้นนั่นคือคว้าชัยชนะเราเดินทางเพื่อสิ่งนั้นทัศนคตินั้นง่ายๆเลยเพราะถ้าเราไม่ชนะเราก็จะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนนี้แน่แมนซิตี้เนี่ยจะเป็นผู้ควบคุมชะตาของตัวเองและทิ้งห่างอาร์เซนอลเป็น2แต้มหากชนะสเปอร์ในค่ำคืนนี้นะครับเราต้องบอกว่าแมนซิตี้นะครับบุกมาแพ้ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ4นัดหลังสุดแต่พวกเขาไม่แพ้ใครในลีกตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วครับและคว้าชัยชนะตลอด7เกมหลังสุดด้วยในลีกถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วสำหรับทางแมนซิตี้ครับแต่ทางเป๊ปเองได้ออกมาเตือนลูกทีมว่าถ้าหากคืนนี้ไม่ชนะสเปอร์เนี่ยพวกเขาก็มีสิทธิ์แห้วแชมป์ให้กับอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตามเกมเนี่ยลุ้นมันแน่ๆนะผมว่านะโอ้โหสุดยอดเลยครับเพราะว่าคืนนี้สเปอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ต้องทำให้ได้ครับบอกเลยว่าต้องทำให้ได้นะครับแต่ทางอังเก้ก็เหมือนจะไม่ยอมเหมือนกันนะครับทางอังเก้ปอสเตโกกูก็ยืนยันนะครับว่าสเปอร์ไม่คิดทำแน่ๆในการปูพรมแดงส่งแมนซิตี้ถลิงบัลลังก์แชมป์นะครับโอ้โห อังเก้ปอสเตโกกูกุนซือของสเปอร์นะครับยืนยันว่าทีมของเขาจะไม่ปูพรมแดงส่งแมนซิตี้สู่บัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อทั้งคู่เนี่ยมีโปรแกรมพบกันที่ลอนดอนในคืนนี้ สถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ครับเข้าสู่ทางตรงสุดท้ายก่อนแตะเส้นชัยโดยทีมของอาร์เตต้ายังคงนำเป็นจ่าฝูงมีแต้มมากกว่าแมนซิตี้1คะแนนแต่แมนซิตี้เนี่ยเหลือแมตช์ในมืออีก2นัดนะครับโอ้โหแมนซิตี้ได้เปรียบตรงแข่งน้อยกว่า นั่นหมายความว่าเกมไปเยือนสเปอร์ในค่ำคืนนี้ครับจะเป็นแมตช์ชี้ชะตาของแชมป์ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างแท้จริงเนื่องจากสถิติทีมเก่าของเป๊ปเองครับยังไม่เคยบุกมาชนะที่สนามใหม่ของสเปอร์เลยก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมแต่ว่ายังไงก็ตามครับเกมวันอังคารก็คือเกมคืนนี้จะไร้ความหมายต่อสเปอร์ทันทีถ้าหากว่าเมื่อคืนแอสตันวิลล่าเอาชนะลิเวอร์พูลได้ครับแต่สุดท้ายเสมอกันไป2-2นะครับ อังเก้ออกมายืนยันว่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ครับไม่ว่าสถานการณ์ของสเปอร์จะเป็นยังไงทีมของเขาจะยังคิดถึงเรื่องชัยชนะสำหรับเกมในคืนนี้เท่านั้นครับอังเก้ก็เปิดใจบอกว่า คุณคิดว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ของเราไม่ต้องการอยากให้เราชนะเหรอ ผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้น ผมคิดว่าแฟนบอลส่วนใหญ่อยากจะสร้างบรรยากาศที่เราเคยสร้างกันขึ้นมาเสมอ เรามีเกมฟุตบอลที่ต้องชนะ และนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำแมนซิตี้ยังไม่ชนะ และถ้าคุณคิดว่าพวกเขาชนะแสดงว่ามันต้องมีปัญหาแล้วล่ะ เนื่องจากเรากำลังปูพรมแดงเพื่อพวกเขา ซึ่งผมไม่อยากทำอย่างนั้นแน่ ผมจะไม่นั่งแค่ดูพวกเขาชนะนั่นไม่ใช่ตัวผมเลย เมื่ออังเก้ถูกถามว่ามีสัดส่วนของแฟนบอลสเปอร์ที่อยากให้แมนซิตี้ชนะเพื่อสกัดทีมคู่รักคู่แค้นข้างบ้านอย่างอาร์เซนอลไม่ให้ไปไกลถึงตำแหน่งแชมป์อยู่เท่าไหร่ ทางอังเก้ก็บอกว่า เอ้ย สัดส่วนอะไรก่อน 50% งั้นเหรอ หรือ 20% หรือ 1% ไม่เป็นไร แล้วแต่ใครจะคิดไม่มีใครห้ามความรู้สึกในแบบที่พวกคุณรู้สึกกันได้ แต่ผมคิดว่าผมชัดเจนและแน่นอนอย่างมากต่อความเชื่อมั่นในตัวผมที่ว่ามันสำคัญต่อสโมสรแห่งนี้ที่จะไม่มองทางลัดเพื่อนำเราไปยังจุดหมายที่เราต้องการ มันเป็นงานหนัก มันคือคุณภาพ ต้องไม่ตกหลุมพราง ต้องรับรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร นั่นคือถ้วยรางวัล เหนืออื่นใดในระหว่างนี้การอวดอ้างไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มันไม่ได้มีความหมายสำหรับผมหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผมเลย เรามีเกมที่เราอยากชนะอยู่แล้วไม่ต้องกลัว อันนี้คือสิ่งที่อังเก้โปสเตโคกูได้เปิดใจนะครับ โอ้โห ถือว่าก็ไม่อยากจะปูพรมแดงส่งแมนซิตี้ถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนนี้ก็จะเอาชนะให้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตามแต่นะครับ โอ้โห ถือว่าสิ่งที่อังเก้ให้สัมภาษณ์ก็สู้เหมือนกันนะครับ คืนนี้ก็ไม่ยอมเป๊ปอะครับ เอาล่ะ เป๊ปก็ไม่ยอมครับ ถ้าไม่ชนะสเปอร์ในคืนนี้ก็จะแห้วแชมป์ไม่ได้ ต้องเอาชนะให้ได้นะครับ เพื่อการันตีเส้นทางสู่บัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาตามกันต่อครับกับ U-Score 365 จัดไปครับในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ พฤษภามหาสนุกครับ เปกันแบบจุกๆกับ U-Score 365 เลย แจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนแจกทุกสัปดาห์นะครับ ของรางวัลรวมกว่า 1.5 ล้านบาทในเดือนนี้ครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยครับ มากกว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมา เพราะว่าเดือนเมษายนเนี่ยแค่ 1 ล้านบาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวครับ บอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายกิจกรรมเขาเพียบอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมของเดือนพฤษภาคมนะครับ เปกันแบบจุกๆไปเลย ฝากไว้ด้วยนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับแมนซิตี้แล้วก็สเปอร์ในค่ำคืนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จะเป็นยังไงสกอร์จะเป็นยังไงจะยิงกันเยอะไหมจะถล่มประตูกันยังไงนะครับแมนซิตี้จะชนะได้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นสเปอร์เจ้าบ้านที่ยันไว้อยู่ครับ จะไปสู่บัลลังก์แชมป์ได้ไหมสำหรับแมนซิตี้ก็ต้องมาตามจัดไปให้วัยรุ่น